สาวอุบลบ่
<laughs> สาวโฮมฮักชาแนลจ้าสวัสดีค่ะแม่
บ่แม่นสาว
พี่น้องคะเบิ่งเด้อค่ะมื้อนี้อยู่วัด
จ้า
วัดหยังก็คือ
วัดนั่นก็
<laughs> วัดพระโรดบ้านพระโรดเนาะค่ะม่วง 30
เจ้าบังนาคอยสิบ่ได้เข้ากล้อง
<laughs> อันเบิ่งเด้อค่ะ FC น้องอุ๋งอิงเนาะค่ะเนาะเบิ่งกลางโฮมฐานเลยค่ะพี่น้องค่ะนะคะมื้อนี้ฝนตกปล่อยๆจักหน่อยก็คือสิเศร้าดอกเนาะเบิ่งส่งเนาะค่ะ มาแต่จักโมงคะแม่
มาแต่5 โมง
มาแต่5 โมง
จ้า
<laughs> อันนี้มาจองศาสตร์ไว้บ่หรือจังไดเนาะ
บ่ได้จอง
เพิ่นเป็นบุญบั้งไฟแม่นบ่คะมื้อนี้
จ้า
อืม
บั้งไฟ
อ๋อมื้ออื่นจุดบั้งไฟเนาะค่ะเนาะ
จ้า
อันนี้ก็ตั้งใจรอถาเบิงพี่น้องค่ะ โอ้ตาออนซ่อนเบิงเพิ่นกลางโฮมพุ่นน่ะทางหลังพุ่นน่ะค่ะ ยังเต็มอยู่เลยนะคะมื้อนี้สถานที่อาจจะคับแคบแหน่จักหน่อยค่ะนะคะ แต่ว่ากะด้วยความที่เป็นบุญบั้งไฟของหมู่บ้านพะโลดเนาะค่ะเนาะ
จ้าจ้า
ค่ะค่ะ ก็เลยได้มาถามคุณแม่ FC เพิ่นนะคะ พี่น้องค่ะเบิงเด้อค่ะ FC น้องอุ๋งอิงมื้อนี้มีน้องแอมมานำเนาะ
จ้า
นะคะมีน้องแอมนำนะคะกะผู้ใดเป็น FC อุ๋งอิงน้องแอมนะคะกระถาเบิงสาวน้อยเพชรบันแพงนะคะเนี่ยนะคะช่องโฮมฮักชาแนลนะคะ ไปเบิงเจ้าของก็ได้นะคะ เดี๋ยวสิโพสนะคะ
ไหนก่อน
โฮมฮักโฮมฮักชาแนลค่ะ เป็นภาษาไทยนะคะ เป็นภาษาไทยค่ะเป็นจังไดคะมื้อนี้มาถาแต่จักโมงคะ
ก็มาฮอดนี่
อ๋อก็มา
เตรียมตัวจะ4 โมงแลงพุ่น
เต็มตัวแต่4 โมงแลงเนาะค่ะเนาะฝนปล่อยฝนหยังกับบ่หวันเนาะค่ะ
เย็นดี
ฝนบ่ตกอยู่บ้าน
โอ้อยู่ไสคะมาแต่ไสคะแม่
มาแต่อำ
เริ่มหน้า
โอ้มาแต่ลืออำนาจเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะมื้อนี้ก็ขอให้
อำนาจมาอุบล
จากอำนาจมาอุบล อันนี้จากอุบลมะม่วง <laughs> นะคะก็ให้ฟังล่ำมวนๆนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
ครับสอดแจ้งสอดแจ้ง
สอดแจ้งสอดแจ้งค่ะ เอาสอดแจ้งเด้อพี่น้องเด้อนะคะ
ว่าจะเอาบักม่วงแผ่นมาของข้ออยู่
นั่น <laughs> FC เพิ่นค่ะพี่น้องตาออนซ่อนค่ะตาออนซ่อนกลางโฮมถา
บ่ได้เอามา
ค่ะค่ะ อันว่าจะเอาบกม่วงแผ่นมาเป็นของพวงมาลัยวสันนะคะฝนตกปล่อยๆกำลังเย็นพอดีค่ะพี่น้องตามมาเด้อค่ะ วัดพะโลดนะคะ มาง่าย ๆ เด้อจ้าเอ๊ะ <laughs> ค่ะโอเค ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ